สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนเลยนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ นักเรียนเคยสำรวจบริเวณรอบๆบ้านหรือโรงเรียนของนักเรียนไหมคะ เช่นสนามหญ้าในสระน้ำ นักเรียนอาจจะพบพืช พบสัตว์ชนิดต่างๆอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งบริเวณที่พวกนี้อาศัยอยู่นะคะ เราจะเรียกว่าสิ่งแวดล้อม เรามาดูตัวอย่างสภาพแวดล้อมกันนะคะ อย่างในรูปนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นสัตว์และพืชอาศัยอยู่ร่วมกันมากมายหลายชนิด จะบ่งบอกได้ว่าบริเวณนี้มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ เรามาดูตัวอย่างสัตว์ชนิดต่างๆกันเลยนะคะนักเรียน อันนี้จะมีควาย กวาง วัว ซึ่งอาศัยอยู่บนบกในทุ่งหญ้า นก แมลง เต่าทอง จะอาศัยอยู่บนต้นไม้ เป็ด กบ ปลา อาศัยอยู่ในแม่น้ำ จากที่นักเรียนศึกษามานะคะ นักเรียนก็คงจะทราบแล้วว่า สัตว์แต่ละชนิด พืชแต่ละชนิด เหมาะกับสภาพแวดล้อมแบบไหน ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ เจ็ดสิบสอง ลองทำกิจกรรมดูนะคะ โดยการโยงเส้นจับคู่ว่าสัตว์และพืชที่ให้มาเนี่ยค่ะ อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน ลองทำดูนะคะนักเรียน ง่ายๆเลยค่ะ นักเรียนคงทำกันเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ว่าทำถูกกันกี่ข้อ ข้อแรกเลยนะคะ คือไส้เดือน ไส้เดือนจะอยู่ในดิน คือภาพที่สาม อันที่สอง บัว บัวจะอยู่ในน้ำ คือภาพที่หนึ่ง ใช่ค่ะ อันที่สาม ต้นหญ้า ต้นหญ้าจะอยู่ในทุ่งหญ้า คือภาพที่สอง อ่ะ สามข้อแล้วใครทำถูกทุกข้อบ้างคะ ต่อมาข้อที่สี่นะคะ ปลา ปลาจะอาศัยอยู่ในน้ำ คือภาพแรก และข้อสุดท้ายคือ วัว วัวจะอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้า คือภาพที่สอง ใช่ค่ะ มีใครทำถูกทุกข้อไหมเอ่ย จบแล้วนะคะนักเรียน เป็นไงคะวันนี้เรียนเข้าใจกันไหม ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจนะคะ สามารถเปิดดูในหนังสือทบทวนได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำคือ แบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบหก และหน้าที่ แปดสิบสอง นักเรียนไม่ต้องรีบทำนะคะ เอาไว้ทำเวลาว่างก็ได้ค่ะ
เขาสูงใหญ่ ป่าไม้กว้าง มีกวางป่า สัตว์นานานับร้อยพัน ได้อาศัย น้ำใสเย็น เห็นฝูงปลา มามากมาย จะหมดไป ถ้าเราไม่ช่วยดูแล เขาสูงใหญ่ ป่าไม้กว้าง มีกวางป่า สัตว์นานานับร้อยพัน ได้อาศัย น้ำใสเย็น เห็นฝูงปลา มามากมาย จะหมดไป ถ้าเราไม่ช่วยดูแล